มี คนขอให้ทำพิธีการตั้ง ถ่ายบัตรประชาชนนะครับ ขั้นแรกนะฮะกด ตรงคำว่า Option นะครับ เข้ามาหน้า Copy นะครับกดที่ Option นะครับ Option แล้วก็ไปที่ End on one นะครับ เลือก กระดาษนะครับ อันแรกนี่เลือกเป็น เอ สี่ อยู่แล้วนะครับ อันที่สองนี่ เลือก Original Size ก่อนนะอ่า อ่าโอเค Original Size อ่าเลือกเป็น เอ ห้า อาร์ เอ ห้า อาร์ นะครับ โอเคฮะ อ่าปกติก็เป็น เอ สี่ แล้วครับไม่ต้องเลือกอะไร โค้ดไปนะครับ เสร็จปั๊บ มา มา Memory นะครับ เราต้องบันทึกไว้นะครับ งานที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ เลือก เอ็ม หนึ่ง นะครับ ตั้งชื่อก่อนก็ได้นะครับ ตั้งชื่อไว้ ชื่อที่เราจะใช้งาน ครับ เสร็จแล้วเราก็ เลือก Register นะครับ Register อีกทีหนึ่ง Register อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เป็นการเสร็จสมบูรณ์นะครับ โอเค ออกมาเลย คราวนี้เราจะเข้าใช้งานแล้วก็กด Reset ก่อนครับ พอเราจะเข้าใช้งานเราก็กด Favorite นะครับ Favorite ปั๊บ ไอ ดี card อืมไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ไม่ต้องแล้วครับ กดใช้ได้โอเคได้เลย มันบันทึกไปแล้ว ตอบ yes อ่ามันจะขึ้นเหลืองๆฮะ ขึ้นเหลืองๆคือคำสั่งมันมันถูกเรียกขึ้นมาใช้งานแล้วนะครับ อืมเอ่อมือใหม่ ช่างใหม่ ช่างอาร์ม โอเคครับผม